และมากันนะทุกคนกับเกมหม้อไฟแห่งความสุขจริง ๆ หรือเปล่ากับ ห้า ขั้นตอน ห้า ทางลัดในการเล่นแบบยังไงให้แทบจะ สอง วันจบเกมเลย ทางลัดแรกนะครับ เมื่อเราเห็นรูปปลาบนหัวพนักงานเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ให้เราคลิกย้ำๆรัวๆเลยนะ แล้วมันจะมีของตกออกมาครับ ของตกออกมาเนี่ยให้เรามาตรงคลัง แล้วก็รวมของต้องมี สอง ชิ้นนะ แล้วก็เอามาทับกันแบบนี้ แล้วก็คลิก มันจะสุ่มไอเทมอันไหนอันนึงให้เราครับ แต่ต้องบอกก่อนนะ ถึงมันจะเป็นรูปปลาแต่มันไม่ใช่ว่าคลิกทุกครั้งแล้วมันจะได้ทุกครั้งนะ แล้วก็อย่างถัดมาครับ คลิกเข้ามาตรงหน้าร้านเนาะ ทุกคนเห็นอะไรไหมอ่ะ คลิกตรงนี้นั่นเองนะ แล้วก็เลื่อนมานิดนึงครับจะเห็นตู้เกมตรงนี้อยู่นะ ไอ้ตู้เกมตรงเนี้ยทำให้หลายคนเนี่ย up level ไปได้ไวมากๆเนาะ ตู้เกมอันเนี้ยครับให้เรามาเล่นเกมนะมันจะมีเกมอยู่สองชนิดนั่นแหละให้เราเล่น แต่ต้องบอกก่อนนะว่าก่อนที่เราจะเล่นได้เนี่ยครับเราต้องอยู่ระดับทองแดงก่อน ทองแดงคือตรงไหนคลิกเข้ามาตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยนี่คือทองแดงนะ เราต้องอยู่ระดับนี้ก่อนครับเขาจะเล่นได้เนาะ แต่ต้องบอกว่าแป๊บไม่ถึงวันจริง ๆ ไม่ถึงวันแป๊บเดียวก็ได้ครับ แล้วมันจะมี สอง โหมดให้เราเลือกนะ โหมดแรกคือโหมดคีบตุ๊กตาครับ คีบของรางวัลอะไรพวกนั้นแหละ และโหมดที่ สอง คือโหมดเลือกไพ่ครับ ถามว่าอันไหนไวกว่ากัน โหมดเลือกไพ่ไวกว่า แต่เหมือนว่าไอ้คีบเนี่ยครับมันจะให้ของรางวัลเยอะกว่านะ ถ้าใครว่างๆแบบมีเวลาเยอะก็เล่นโหมดนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเก็บได้สูงสุดเนี่ยครับครบทุกอันเนี่ยแต่เกือบ สี่ร้อย เลยนะเห็นไหมทุกคนเนี่ย ประมาณบางทีก็ สี่ร้อย อ่ะแล้วก็มาแลกของรางวัลนะครับของรางวัลพวกเนี้ยก็เอาไปอัปเกรดระดับขั้นเรานั่นแหละ และโหมดที่สองครับคือโหมดจับคู่นั่นเองนะโหมดนี้จะค่อนข้างไวมากๆครับถ้าเราเล่นแบบแป๊บเดียวก็ผ่านไม่ถึง สามสิบ วิก็ผ่านแล้วพอผ่านแต่ละด่านเนี่ยครับเขาจะให้ตั๋วเรามานะเราก็เอาตั๋วพวกเนี้ยกดเข้ามาตรงนี้มาแลกของรางวัลนั่นเองนะเอาไปสุ่มคิดค้นอาหารอะไรประมาณนั้นแหละอัปเกรดเลเวลต่อ อ่ะเดี๋ยวผมแลกให้ดูแล้วกันอ่ะเห็นไหมทุกคนเนี่ยแลกไปปุ๊บแล้วก็คลิกเข้าไปรับตรงนี้ก็ได้เนี่ยพอเราปุ๊บเห็นไหมเห็นแต้มไหมแต้มเราจะอยู่ สี่เก้าเจ็ดสอง นะ ถามว่าไอ้แต้มพวกนี้เพิ่มยังไงคลิกเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเนี่ยมันก็บอกอยู่ว่าเพิ่มยังไงจริงๆหลายคนก็ไม่น่าสงสัยคลิกแบบค้นหา อ่ะมาสุ่มรับสุ่มครั้งละสิบเนาะ เนี่ยก็จะเป็นการสุ่มหาเมนูอาหารใหม่ๆนั่นเองเนาะเพื่อเราเพิ่มแต้มแต้มอันนั้นแหละแต้มที่คลิกให้ดูเมื่อกี้นี่แหละการสุ่มเนี่ยครับเราจะได้รับใบ clover เอาไปแลกของเพิ่มเติมต่อได้ด้วยนะ นี่ครับสี่เก้าเจ็ดสองปุ๊บเราก็คลิก ไปเพิ่มเมนูอาหารเพิ่มดาวนั่นแหละ เนี่ยแล้วก็กดเพิ่มดาวไปเรื่อยๆนะ บางทีก็เยอะเกินไปจริงๆนะมันน่าจะมีให้เลือกว่าแบบอันไหนที่ยังไม่เพิ่มดาวอ่ะจริงๆมันน่าจะมี <laughs> เพราะบางทีบางทีก็เลื่อนผ่านเหมือนกัน อะไรประมาณนั้นครับคร่าวๆเนาะพอเราอัปเกรดครบเนี่ยครับเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันก็จะผ่านแต้มก็จะสีเขียวอะไรประมาณนั้นแหละและทางลัดที่สำคัญที่สุดครับคือขั้นตอนนี้เนาะคลิกเข้ามาตรงร้านค้าครับดูตรงเมาส์ดีๆนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม การดูโฆษณาเพื่อรับเพชรนั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนนะว่าทุกคนเห็นเงิน หกหมื่น ตรงเนี้ยเราเลื่อนลำดับนะครับค่อยจะได้เงินเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมได้ประมาณหมื่นหนึ่งนะแล้วพอลำดับของเราเพิ่มขึ้นเนี่ยครับจากทองแดงเป็นนั่นนี่นู่นเป็นเงินเนี่ยเงินมันก็จะ up level มากขึ้นนะส่วนตรงเนี้ยครับก็จะเป็นหน้าต่างให้เราเนี่ยครับเอาเพชรมาสุ่มเนาะ ไอ้แพ็กเกจตรงนี้วัตถุลึกลับทุกคนเห็นไหมวัตถุลึกลับชุดทำงานลึกลับเนี่ยครับบางทีเราเนี่ยไปเห็นว่าเอ้ยทำไมของคนนั้นแบบพนักงานเขาใส่ชุดแปลกๆเพราะว่าเขามาสุ่มตรงนี้นั่นเองนะอะไรประมาณนั้นนั่นแหละเอาสรุปแล้วเหลือสามขั้นตอนเหลือจากห้าขั้นตอนที่คิดไปเอาไม่เป็นไรเอาสี่ขั้นตอนแล้วกันก็จะมีโค้ดแจกนะครับโค้ดเนี่ยครับเดี๋ยวขึ้นตรงหน้าจอให้ดูเลยเนาะโค้ดจะมีอยู่สองโค้ดนะทุกคนถ้าเราใส่โค้ดไปแล้วเนี่ยครับเราจะได้รับเพชรนั่นเองนะการใส่โค้ดเนี่ยครับไม่ยากเลยเนาะเห็นแถบมุมบนขวามือของทุกคนไหมอ่ะอะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะตรงรูปลำโพงตรงนี้เลยนะเขาเรียกว่าลำโพงหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีที่ให้เรากรอกโค้ดนะทุกคนเราก็คลิกลงไปเลยครับกรอกโค้ดเลยไปเนาะถามว่าผมไปหาโค้ดนี้มาจากไหน คนอื่นเขาก็บอกต่อกันนะเหมือนกันเลย <laughs> ไม่รู้ก็ไปหาน่าจะเห็นใน TikTok ละมั้ง ซึ่งผมเนี่ยครับกรอกได้แค่หนึ่งโค้ดนะผมไม่รู้ว่าทำไมแล้วให้เราไปที่คลังครับมันจะอยู่ตรงนี้นะไอ้โค้ด food อ่ะก็จะได้รับห้าสิบเพชรไปเลยเนาะ ส่วนโค้ด hotpot เนี่ยครับผมกรอกแล้วมันไม่ได้นะไม่รู้ทำไมแต่บางคนได้นะก็งงเหมือนกัน เนี่ยไม่ขึ้นไม่ได้อะไรเลย ส่วนวิธีเล่นนะครับวิธีเล่นก็คลิกเข้ามาเนี่ยมันก็มีสอนมีบอกนะทุกคนก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วอ่ะ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมอยู่ดีๆเข้าเกมมาอีกทีนึงร้านผมเป็นอย่างนี้คือร้านไม่เหลืออะไรเลยคือโดนปล้นหรือยังไงไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน อยู่ดีๆมันก็ไม่ save เกมให้อ่ะคือต้องเล่นใหม่เหรอไม่เอานะโห แต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าเกมเนี้ยผมว่าน่าจะเล่นจบจริงๆอ่ะไม่นานหรอกคือคลิกดูโฆษณาแล้วก็คลิกวนไปเรื่อยๆอ่ะเพราะผมเล่นสองวันนี้ก็แทบจะจบแล้วนะผมคิดว่าไม่เกินอาทิตย์นึงอ่ะจบจริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงใดๆทั้งสิ้นแค่เล่นผ่าน BlueStacks แค่นั้นแหละเพราะว่ามันจะได้อัดเสียงและอัดอะไรง่ายแค่นั้นและคลิปนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับเพียงแค่ เอ่อมันฮิตใน TikTok <laughs> มันฮิตใน TikTok แล้วก็เลยโอ้ยหลายคนก็บอกให้เราเล่นเออลองเล่นดูก่อนแล้วกันเออเผื่อจะแบบ ปังๆกับเขาบ้างโอ้โหดูพูด